สวัสดีครับ ผมชื่อเป่าดีที่รักวันนี้ผมจะมาอ่านให้ฟังครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ตีแผ่ แห่เข้า เสาผุ ปูเสือ เสื้อผ้า ห้าห่อ ข้อสี่ ฉี่ใส่ ให้คา ผ่าไส้ ไข่ไก่ ใส่สี ขี่วัว ถั่วดำ ถ้ำผี ขี้เถ้า
ช่างผีอ่ะ
เขาเฝ้า
มาจ้า
เผาผี เสื้อผ้า ไข่ไก่ ขอบคุณครับ
มีนะ